โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์นี้ครับ 0639645239 ครับ รับทำอะไหล่มอไซค์ทุกชนิดครับ อันนี้เป็นการ ปาดฐานคอรีดนะครับมิโอครับ ปาดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ระยะ ช่วงอากาศกับน้ำมันไอดีลงสั้นกว่าเดิมนะครับ รอบจะได้มาเร็วกว่าเดิม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ทำตามสั่งครับ ลูกค้าสั่งก็ จัดให้ครับ ตามสั่งไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ รับงานทุกอย่างทุกชนิดนะครับ ตามสั่งเลยครับ จะส่งอะไรมาทำเป็นชิ้นหรือส่งรถมาเป็นคัน หรือว่าส่งเครื่องมาทั้งตัวก็ได้ครับโทรถามก่อนได้ครับ เพราะว่า อย่างรุ่นเวฟ โซนิก110 125เนี่ย ผมมีโครงรองไล่ครับ แต่ถ้ารุ่นอื่นบางทีไม่มีโครง ลูกค้าอาจจะต้องเอาไปไล่น้ำมันไล่สเตอร์เองนิดหน่อยครับ เนี่ยครับ เพราะว่า รุ่นอื่น ผมมีโครงไว้รองรับหมดแล้วครับ โครงเอาไว้รองครับ เนี่ยครับ ก็ <coughs> สอบถามก่อนได้นะครับ มีแอดมิน3คนครับตอนนี้ ในเพจนะครับFacebook ลงช่างต้อมเบอร์นี้เลยนะครับ 0639645239 ครับ เดี๋ยวเรามาปาดฐานกันต่อครับ ก็งานแบบนี้ส่งมาทำวันเดียวเสร็จนะครับ ส่งมาเช้าเย็นส่งกลับทันทีเลยครับ ปาดฐานแบบนี้ก็100 บาทนะครับ ค่าส่งกลับก็100 บาทเป็น200 บาทครับ หรือใครสะดวกมาทำที่ร้านก็ได้ครับ มานั่งรอเลยครับ อยากเห็นทำแบบสดๆก็มาได้เลยครับ ที่นี่เน้นทำอะไรแบบถ้าแบบไหนทำแล้วดีจะทำอยู่อย่างนั้นแหละครับ ถ้าลองแล้วดีก็จะทำให้ลูกค้าแบบนั้นแหละครับ ใช้แบบไหนทำแบบนั้นเลยครับ อันนี้เรากินทีละ2 มิลนะครับ เพื่อถนอมมีดกลึงไว้ครับ ถนอมมาดอกไม่วิ่งไว้ครับ เอ็นนินบางทีถ้าเกิดว่าใช้นานๆอยากให้ใช้งานนานๆหรือว่าอยากให้มันอดทนก็ ใช้งานถนอมถนอมครับ กินทีละน้อยครับ อย่าไปกินเยอะครับ กินทีเดียวเสร็จโหบางทีกิน5 มิลทีเดียวเสร็จดอกทื่อไวครับ ก็เป็นการรักษาถนอมเครื่องมือด้วยนะครับทำงาน เด็กที่ร้านทุกคนผมจะบอกเลยครับว่ากินทีละน้อยๆครับค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ เอาให้ส่งงานทันก็พอครับ แล้วก็ถนอมเครื่องมือไว้ใช้นานๆครับ เนี่ยครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูลายครับ ว่าจะเป็นยังไง งานสักต้องมีลายครับ เท่ๆหน่อยครับถึงจะสวย โอเคครับ ตอนนี้เดินลายแล้วครับ เก็บลายครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เตี้ยแล้วครับ ทีนี้ก็ไปลองแป้นคาบิลพลาสติกของมิโอได้ครับ กันน้ำมันชิงจุดระเบิดก่อนครับ